สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกๆท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องขอบคุณในหลายค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหุ้นจีนนะคะ เช้าบ่ายวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะค่ะพี่น้องก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะพี่น้อง เราไปดูวันที่ ยี่สิบสาม ก่อนนะคะพี่น้องเขาบอหรือหลุดบอนะคะพี่น้องคะ วันที่ ยี่สิบสามจ้าพี่น้องวันที่ ยี่สิบสาม จะให้เด่นรอบเช้า แปด และ เจ็ด เด่นรอบบ่าย สี่ และ สาม นะคะพี่น้อง รอบเช้านะคะบนมาสาม หก เก้าล่างสาม ห้าพี่น้องคะ มาเข้าสามของรอบบ่ายนะคะแต่ยังดีติดเด่นประจำวันเด้อพี่น้องเด้อ เด่นประจำวันเด่นประจำวันนี้เหนียวพี่น้องเหนียวจริงๆนะคะพี่น้องคะ มาสาเอ่อมาสามหุ้นแล้วยังไม่หลุดนะคะพี่น้อง แต่ใจคำนวณมานี้นะคะรอบบ่ายนะคะพี่น้องใจให้สี่และสามบนมาสอง ห้า แปดล่างสี่ หกพี่น้องคะแปดมาอีกนะคะเด่นประจำวันเหนียวค่ะพี่น้องเหนียวนะคะ มาสอง ห้า แปดล่างสี่ หกพี่น้องเด่นมาสี่นะคะวันนี้มาคู่เดียวมาแต่สี่ หกเนาะพี่น้องไม่ติดเลขเด่นประจำวันด้วยนะคะไม่ติดเด่นเออเด่นประจำวันติดแต่ว่าไม่ติดคู่ตัวเด่นเนาะพี่น้อง เรามาลุ้นต่อวันที่ยี่สิบสี่นะคะวันที่ยี่สิบสี่เด่นรอบเช้าอยู่ที่ห้าและหก ห้านะคะห้าสี่ ห้าเก้า ห้าสาม ห้าหก ห้าแปด ห้าหนึ่งค่ะ หกนะคะพี่น้องหกสี่ หกสาม หกเก้า หกหนึ่ง หกแปด หกศูนย์ค่ะพี่น้อง เด่นบ่ายนะคะเด่นบ่ายอยู่ที่สี่และสามค่ะ สี่นะคะสี่ห้า สี่สี่ สี่หก สี่เก้า สี่แปด สี่สองค่ะ สามค่ะพี่น้องสามห้า สามสี่ สามหก สามเก้า สามแปด สามสองค่ะ ประมาณนี้เช่นเดิมเนาะพี่น้องเนาะมาดูคู่ตัวเด่นนะคะ ห้าหกสี่สามสำหรับคู่ตัวเด่นนี้สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทุกรอบนะคะหรือว่าถ้าใครชอบวิ่งรูดพี่น้องห้าหกสี่สามก็สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทุกรอบเช่นกันแต่ว่าถ้าใครไม่ชอบนะคะพี่น้องคู่ตัวเด่นหรือว่าตัวเด่นนะคะพี่น้องให้รอดูท้ายคลิปนะคะใจจะจับให้เนาะพี่น้องเนาะรอบละสี่คู่นะคะกับเด่นประจำวันเด้อพี่น้องรอก่อนนะคะห้านะคะดูคู่ตัวเด่นค่ะ ห้าสี่ ห้าสาม ห้าหก หกก็หกสี่หกสามนะคะ สี่ด้านล่างสี่ห้า สี่หกนะคะพี่น้องสามก็สามห้าสามสี่สามหกค่ะพี่น้อง เลขเด่นประจำวันนะคะอยู่ที่เลขสี่และเลขเก้า พี่น้องจะลืมจับสี่เก้าเก้าสี่พี่น้องเอาแล้วนะคะ ลืมจับเลขเด่นประจำวันพี่น้องคะอยู่ที่เลขสี่และเลขเก้านะคะ ดูจับนะคะพี่น้องสี่นะคะ ห้าใดๆพี่น้องห้าสี่ห้าเก้าค่ะพี่น้องค่ะห้าสี่ห้าเก้าติดคู่ตัวเด่นห้าสี่ หกนะคะพี่น้องหกสี่หกเก้าติดคู่ตัวเด่นหกสี่นะคะ สี่รอบบ่ายนะคะสี่สี่สี่เก้าสี่สี่สี่เก้าพี่น้อง สามค่ะสามสี่สามเก้า ประมาณนี้นะคะพี่น้องคะชอบก็ตามไม่ชอบเลื่อนผ่านได้เลยนะคะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันเนาะพี่น้องโอ้เป็นเป็นอย่างคือจับบัน บ่พอปฏิพี่น้องจับสี่แปดเบิ้ลนะคะพี่น้องเอาแล้วนะคะพี่น้องคะ แอดมินก็หลงหลงลืมลืมเด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะพี่น้องคะใจก็จะไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันหมานทุกมือเด้อพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ